สวัสดีทุกคนครับเพื่อนๆ และวิดีโอเนี้เราจะพูดถึง FxPro และจะอธิบายเกี่ยวกับ cabinet ของโบรกเกอร์นี้อย่างละเอียดครับ ดังนั้นถ้าคุณเป็นมือใหม่และอยากเข้าใจเรื่องนี้อย่าลืมดูวิดีโอนี้ให้จบนะครับ ถ้ายังไม่ได้ลงทะเบียนเพื่อเป็น partner ของ FxPro ให้กดหยุดวิดีโอนี้ก่อน แล้วไปที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับ นี่คือลิงก์สำหรับลงทะเบียนครับ นอกจากนี้ยังมีวิดีโอแยกอีกหนึ่งคลิปที่ผมได้สอนทีละขั้นตอน ว่าต้องลงทะเบียนอย่างไร ยืนยันตัวตนอย่างไร และอย่างที่เขาว่ากันครับ เอาล่ะ มาดูกันต่อ ผมเข้ามาที่เว็บไซต์แล้วนะครับ และหน้าเว็บของโบรกเกอร์จะมีหน้าตาประมาณนี้ ด้านบนเราจะเห็น wallet ของตัวเอง ซึ่งเราสามารถเติมเงินเข้าไปได้ครับ ด้านล่างเราจะเห็นบัญชีเทรดของเรา หรือก็คือบัญชีซื้อขายที่เราสามารถเลือกตัวเลือกเติมเงินเข้าไปใน cabinet ได้ครับ เราจะถูกพาไปยังเมนูอีกหน้าหนึ่ง และตอนนี้เราจะมาดูกันว่าเราสามารถเติมเงินเข้าไปได้อย่างไร นั่นหมายความว่าเราสามารถเติมเงินโดยใช้คริปโตเคอเรนซี ยู เอส ดี ที ได้ครับ นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกสำหรับบัตรธนาคารรัสเซียในประเทศ และบัตรเครดิตด้วยครับ Ethereum และถ้าดูต่อไปก็จะมีตัวเลือกคริปโตเคอเรนซีเพิ่มเติม และบัตรธนาคารรัสเซียให้เลือกด้วย ข้างล่างนี้มีข้อความเป็นภาษารัสเซียอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าต้องการกลับไปที่เมนูเหมือนที่ที่เขาว่ากันไว้ เราต้องเลือกเส้นแนวนอนเหล่านี้ แล้วเราจะถูกพาไปยังหน้าต่างเพิ่มเติมอีกหน้าหนึ่ง ตรงด้านบนเราจะเห็นแถบแบบนี้ที่มีโหมดเทรดเดอร์และถ้าเราเลือกก็จะมีโหมด partner ด้วย ตอนนี้เราอยู่ในโหมดเทรดเดอร์ เราจะดูฟังก์ชันการทำงานทั้งหมดของเว็บไซต์นี้ ด้านบนเรามีกระเป๋าเงินบัญชี ซึ่งจะพาเราไปที่เมนูหลัก พูดง่ายๆก็คือ ถัดไปคือการฝากเงินจริง ๆ นี่คือจุดที่เราสามารถเพิ่มยอดเงินคงเหลือได้ ถัดไปคือการตั้งค่าอีเมล ที่นี่เราสามารถตั้งค่าการแจ้งเตือนได้ ซึ่งจะทำให้เราได้รับข้อมูลวิเคราะห์และข่าวสารของบริษัท ก็คือคุณจะเปิดหรือปิดก็ได้ตามต้องการ ถัดไปคือส่วนของ Support คุณสามารถพิมพ์ข้อความถึงฝ่าย Support ได้เลย พวกเขาตอบกลับค่อนข้างเร็ว ดังนั้นเราถือว่าเนี่ยเป็นจุดเด่นอีกหนึ่งข้อ ถัดไปคือทางเลือกในการเปลี่ยนภาษา จากนั้นเว็บไซต์จะให้ตัวเลือกในการติดตั้งแอปพลิเคชัน ถ้าคุณใช้ Android ให้ดาวน์โหลดจาก Google Play ทางด้านขวา ถ้าคุณใช้ iPhone ให้ดาวน์โหลดแอปจากทางด้านซ้าย เอาล่ะ มาดูกันต่อเลยว่ามีอะไรอีก แผงเทรดเดอร์ ปฏิทินเศรษฐกิจ เครื่องคำนวณ ที่นี่มีข้อมูลวิเคราะห์มากขึ้น มีข่าวหลากหลาย อีบุ๊ก และยังมีสัมมนาออนไลน์ด้วย เอาละ ทีนี้เราจะไม่หยุดไปต่อกันเลย ไปดูโหมด partner กันตรงๆว่าเรามีอะไรบ้าง ถ้าเราสลับแถบดู โอเค โหมด partner ควรจะโหลดแล้ว ตอนนี้โหมด partner ของเราโหลดเสร็จแล้ว โดยพื้นฐานแล้วแถบเมนูด้านบนก็เหมือนเดิม ต่อไปเรามีรายงานกลุ่ม รายงานของลูกค้า รายงานเครื่องมือ และรายงานการเทรดของลูกค้า จริงๆ แล้วนี่คือกระบวนการทั้งหมด ถ้าคุณเพิ่ม partner หรือเชิญผ่านลิงก์แนะนำ คุณสามารถดูรายงานสำหรับช่วงเวลาใดก็ได้ที่นี่ ลองดาวน์โหลดดูนะครับ มันจะพาเราไปที่ App Store ผมมีแอปนี้อยู่แล้ว ผมคลิกที่เปิด ขอบอกไว้ก่อนเลยนะฮะ การใช้แอปสะดวกกว่าการใช้เว็บไซต์มาก คุณสามารถติดตั้งแอปได้โดยตรง แล้วใช้งานผ่านแอปได้เลย ด้านล่างเราจะมีแท็บ Active หนึ่งแท็บ ซึ่งเราสามารถเลือกฟังก์ชันหลักสำหรับการเทรด เช่น เติมเงิน ปฏิทิน และโปรไฟล์ได้ มาเริ่มจากเมนูหลักกันก่อนครับ ที่นี่โดยพื้นฐานแล้วทุกอย่างเหมือนกับบนเว็บไซต์เลยครับ ข้างบนจะมี Wallet หนึ่งอันที่เราสามารถเติมเงินเข้าไปได้ หลังจากนั้นในส่วนบัญชีเทรด ผมมีบัญชีเทรดที่เปิดไว้แล้วหนึ่งบัญชี ถ้าต้องการเปิดบัญชีเทรดใหม่ แค่คลิกที่แท็บนี้ได้เลยครับ สำหรับการเปิดบัญชีเทรด โบรกเกอร์จะให้ตัวเลือกกับเราว่าต้องการเปิดบัญชีเทรดแบบไหน ที่นี่จะมี FxPro Standard ซึ่งเหมาะสำหรับมือใหม่ทุกคนที่สามารถเริ่มต้นด้วยเงินจำนวนน้อยได้ ผมจำไม่ได้แน่ชัด เดี๋ยวขอดูรายละเอียดก่อนนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ที่นี่คุณสามารถเริ่มต้นด้วยเงินจำนวนน้อยมากได้เลย ผมคิดว่าน่าจะเริ่มต้นได้ตั้งแต่ ห้า หรือ สิบ ดอลลาร์เท่านั้นเอง หลังจากนั้นก็จะมี FxPro Raw ซึ่งต้องฝากขั้นต่ำ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ใช่ครับ บัญชีเทรดแรก FxPro Standard ฝากขั้นต่ำอาจจะเริ่มต้นที่ หนึ่ง ดอลลาร์เท่านั้น จากนั้นก็มี FxPro Raw ซึ่งต้องฝากขั้นต่ำ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ต่อมาก็จะเป็น FxPro Elite ที่ต้องฝากขั้นต่ำถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ และแน่นอนว่าคุณจะเลือกเปิดบัญชีเทรดแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับคุณ ซึ่งแต่ละแบบก็จะมี spread ค่าคอมมิชชั่น rebate และ leverage ที่แตกต่างกันไปตามประเภทบัญชีที่คุณเลือก แต่ละบัญชีก็มีจุดเด่นของตัวเอง โดยปกติแล้วจะตั้งค่า เอ็ม ที ห้า เป็นค่าเริ่มต้น ถ้าคุณอยากเทรดบน เอ็ม ที โฟร์ ก็แค่เลือกไอคอนรูปเฟืองที่มุมขวาบน แล้วจะมีตัวเลือกซ่อนอยู่ให้คุณเปลี่ยนไปใช้ เอ็ม ที โฟร์ ได้ มาดูกันว่ามีอะไรเสนอให้เราบ้าง อ่ะ เหมือนเดิมเป๊ะเลยใช่ไหมล่ะ บัญชีเทรดก็เหมือนเดิม และตรงนี้ก็มีเทรดเดอร์ด้วย ตอนนี้เรามีบัญชีเทรดอยู่หนึ่งบัญชี FxPro และ cTrader ฉันเอง ผมขอแนะนำให้คุณใช้ เอ็ม ที ห้า เป็นหลัก เพราะการเทรดที่นั่นง่ายและสะดวกมาก อย่างน้อยถ้าเทรดผ่านมือถือก็ง่ายมากจริงๆ สมมุติว่าคุณต้องการเปิดบัญชีเทรด FxPro Standard นี้ เราเลือก Standard ตรงนี้แล้วกดถัดไป หลังจากนั้นระบบจะให้คุณเลือกสกุลเงินของบัญชีเครดิตและ Leverage คุณเลือกอะไรก็ได้ตามต้องการ จากนั้นให้คุณยอมรับและเลือกวิธีการดำเนิน เลือกว่าจะใช้ Grid หรือ Hedging ที่นี่มีอธิบายไว้หมดว่า Grid คืออะไร Hedging คืออะไร ให้ติ๊กถูกในช่องที่ต้องการ แล้วตั้งรหัสผ่านบัญชี จากนั้นคลิกที่สร้างบัญชี แต่ตอนนี้ผมจะยังไม่สร้างบัญชี ขอถอยกลับก่อน ตอนนี้เรามาต่อกันที่เมนูหลักด้านล่าง ซึ่งผมได้อธิบายจุดสำคัญสำคัญไปแล้ว ตอนนี้มาพูดถึงเรื่องการฝากเงินกันบ้าง การเทรดหมายความว่าในแอปพลิเคชันนี้คุณสามารถเปิดดีลได้โดยตรง ถ้าคุณติดตั้งแอปนี้ในโทรศัพท์ คุณก็สามารถเปิดออเดอร์เทรดได้อย่างเต็มที่ที่นี่ ตัวอย่างเช่น ที่นี่เรามีทองคำอยู่ เราเลือกซื้อ buy สามารถเปลี่ยนขนาดดีลได้ตามต้องการ และที่นี่คุณสามารถเลือก take profit และ stop loss ได้ ถ้าคุณต้องการก็สามารถตั้ง pending order ได้เช่นกัน ใส่ราคาที่คุณต้องการ แล้วระบบจะซื้อให้โดยอัตโนมัติ ที่นี่คุณยังสามารถเลือก stop order หรือ market order ได้ด้วย แต่พูดตามตรง ผมคุ้นเคยกับแอป Trader แบบ เอ็ม ที Pass Trader มากกว่า สำหรับผมแล้วแอปเทรดนี้อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ ดังนั้นคุณลองดูว่าคุณสะดวกแบบไหน เดี๋ยวผมจะพาไปดูต่อครับ ที่นี่เรามีปฏิทิน คุณสามารถดูได้อย่างง่ายดายว่าข่าวอะไรจะออกมาในช่วงเวลาใดบ้าง และถัดไปคือโปรไฟล์ ที่นี่คุณสามารถปรับแต่งการตั้งค่าความปลอดภัยของคุณได้ เช่น การยืนยันตัวตน สอง ชั้น Face ไอ ดี เปลี่ยนหรือกำหนดโปรไฟล์แล้วแต่ ที่นี่คุณยังสามารถเปลี่ยนธีมได้ จะเลือกธีมมืดหรือธีมขาวก็ได้ หากคุณต้องการเชื่อมต่อ Terminal เอ เอ็ม ที ห้า กับโบรกเกอร์นี้ คุณต้องไปที่เมนูหลักด้านล่าง แล้วเลือกบัญชีเทรดของคุณ เมื่อคลิกที่บัญชีนั้นจะมีเมนูเพิ่มเติมเปิดขึ้นด้านล่าง และจากตรงนั้นคุณต้องเลือกไอคอนรูปเฟืองแชร์นี้ ที่นี่คุณจะได้รับข้อมูลเซิร์ฟเวอร์ล็อกอินและรหัสผ่านที่ด้านล่าง ถ้าคุณลืมรหัสผ่าน คุณสามารถรีเซ็ตหรืออัปเดตได้ ของผมแสดงเซิร์ฟเวอร์ FxPro เอ็ม ที ห้า ดังนั้นผมก็แค่ไปที่ MetaTrader ห้า ที่นี่ผมเลือกเครื่องหมายบวกแล้วค้นหา FXGo นี่ครับ ดูสิ มันโหลดขึ้นมาตรงหน้าผมแล้ว ซี อาร์ FxPro เอ็ม ที ห้า แล้วผมก็เลือกล็อกอินของตัวเองที่ให้ไว้ด้านบน ใส่รหัสผ่านตรงนี้ แล้วคลิกที่ล็อกอิน แค่นี้ Terminal ของผมก็จะโหลดขึ้นมา และตอนนี้ผมก็สามารถเทรดได้ด้วย Terminal นี้แล้ว เพื่อนๆนี่แหละคือรีวิวของ Cabinet Broker FxPro อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วเจอกันในวิดีโอต่อไปนะครับ